มองอะไรครับ
อะไรนะ
มองอะไรครับ
ไม่ต้องเกิดแล้ว
ครับ
โอเค
เอาอะไรครับเนี่ย เอาเฮ้ยหรือเปล่า
อะไรครับนี่
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นมามองนะครับ มองทำไม
มองเฉยๆครับ
สบตาผมเลยเนี่ย แล้วเมื่อกี้คุณเอาอะไรใส่ผมครับ
เอาเฉยๆครับ
ไม่ใช่เอาเฮ้ยเหรอ
เป็นไรเนี่ยเบต้าเป็นไร เป็นไรนี่ เป็นไรนี่
ไม่ชอบไปเฉย
ลองเดินไปดูหน่อยไหมอ่ะ
คนละที่แบบคนละทางเปล่าน้องไปเถอะ
ไปไหม
อ่ะผมไม่ได้มีปัญหากับพี่ผมมีปัญหากับคนเนี้ย
มีเรื่องอะไรครับ มีเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มองตาผมทำไมครับ
อ๋อ
เดินไปดูไง
ยืนจ้องหน้าผมแล้วมา
ไม่เราทำมองไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ครับ ผมเป็นชี้นิ้วคุณจะบอกเลยชี้ทำไมครับ
เอา
อะไรผมไม่ได้พูดเลยนะ
พูดครับ
เผื่อมี
เบลล่า
ผมถามว่าไงครับ
ถ้าไม่พูดแล้วผมจะมาเสด็จถึงนี้ทำไมครับ
ผมถามว่าทำไม
เอาเลยไหมล่ะครับ ลั่นเลยไหม
ลั่นอะไรครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ก็คุยเลยคุย หัวเขียวเลยถ้าจะเอาอ่ะ
ปวดเรียก
คุยกับบุ๊กเลย
พี่เป็นเด็กเดินเหรอครับแล้วมันต้องคุย
ใช่ครับใช่ครับเป็นเด็กเดินครับ
โอ้
บุ๊กกูไม่เคยเห็นมึงยอมนะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรไหมครับ
พูดเล่นจะตายห่า
ได้ครับ
เฮ้ยอย่าตายจริงนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตูสาร
เอ้ยมาสุสานดิ
ลั่นควยอะไรลั่นควยอะไร
มาสุสานดิด่วนจริงๆตีกับกีนังมาดิกูไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่มาหน่อย
เอ้ยมันเอากูมันเอากู
มึงอะไรมึงไอ้ที่แน่ไอ้สัตว์
ไม่อีโมอ่ะ
มึงฟอร์มเหี้ยอะไรวะแกมึงก็กากไอ้เหี้ยแล้วไม่คุยอะไรไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยแกกากคุยแพ้กูซีซั่นไอ้สัตว์จำชื่อกูไว้กูเบสเบดลีน้องไอ้เหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมึงก็ตายไอ้เหี้ยจำชื่อไว้กูเบสเบดลีสัตว์ไอ้เหี้ยแพ้ทุกซีซั่นไอ้เหี้ยกาก
มึงเก่าคุยอะไรเหี้ยเบต้าไอเด็กเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
มึงก็ตายเหี้ย
อยากเล่น
ไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงโดนกูตบมากี่ซีซั่นแล้วไอ้เหี้ยควาย
แป๊บนึงหยุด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 แป๊บนึง หยุดหยุดแป๊บนึงหยุดดิเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้มันมาหาเรื่องพี่มันอะไรของมันอ่ะปัญญาอ่อน
เป็นอะไรวะเนี่ย
มาชี้นุงชี้หน้าอะไรของมันวะ
อะไรของมึง
ไม่แม่งยืนชี้นิ้วผมแต่รีวิวแล้วผมถามว่าไงครับแม่งก็ไม่พูดแล้วแม่งก็มายืนหาเรื่องเมื่อกี้ที่พี่คุยกับไอโน่อยู่อ่ะ
เออแล้วมันเป็นอะไร
อยู่ดีมันก็มาถามผมมองหน้าทำไมไอ้เหี้ยก็อยู่ดีๆมันมายืน
มัน
มองแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
วัยรุ่นเป็นอะไร มองหน้าในเนี่ยนะมองหน้าที่เลเวลอ่ะนะ ไม่ต้องชูไม่ต้องชูปล่อยไว้ไม่งั้นนี่แหละ อะไรของมันวะ
มึงขอพูด
มันอยู่ตรงนั้นด้วยไม่ใช่เหรอมันมาแล้วเนี่ยมันมากันแล้วนี่มันมากันแล้วนะมึงเอามันไปกักที่อื่นก่อนดิ เอ้ยมาดิมึงกระทืบมันดิก็กินนังอ่ะ มึงกระทืบมันดิที่สุสานนะกระทืบมันดิ อะไรของมันไม่รู้เนี่ยที่สุสานอ่ะมากระทืบดิเร็วๆเลย จริงๆเข้ามา ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อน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 
ตัวเลยคุยอะไรสัตว์ตัวเลยคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อน
มาด่วนเลยเร็วๆเร็ว
ควรหาศพนะ
ชูเพื่อนดีใกล้นำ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 ชูเพื่อนดี
ๆมึงพร้อม
กูอะไรสนับโง่ๆเด็กเหี้ย
มันพร้อมมาเล่นเลยนี่หว่า
กูอะไร
เฮ้ยพี่โทศพบอกไงดิพี่โท
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
สบอสบอดึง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 สบอ
ขัดไว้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 
เฮ้ยเพื่อนตายต้นไม้สองศพเลย
หยิบศพหยิบศพหยิบศพมาหยิบศพมา
โอ้ยเฮีย
เอ้ยเอาศพเพื่อนขวามือนะเอาศพเพื่อนขวามือ
ไอเด็กเหี้ยคุย
เอาศพไปกลางที่ชุบ
ไอเด็กเหี้ย
มึงไปช่วยเพื่อนหน่อยมึงไปช่วยเพื่อนหน่อยมึงตามเพื่อนไปหน่อย
จะมาตู้ไฟ
เด็กเหี้ยเม้มไปน้องเม้มไปเม้มไปจริง ขวยกูมาสองคนมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนโดนอยู่นะเว้ยมึงไปช่วยเพื่อนหน่อย
ควยเหี้ยเด็กเดินไอ้เหี้ยตามไอ้สัตว์โดนกูตบลูกซีซั่นในควยซีซั่นหนึ่งไม่เข็ดมึงโดนซีซั่นสองกูแต่แน่เหี้ยควยเหี้ยเดียมเลือดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพชรปลอมไอ้ควยควยควยคือกูไม่ชอบหน้ามึงอะที่กูมาเปิดเหมือนกูไม่ชอบหน้ามึงอะจบปะกูไม่ชอบขี้หน้ากูเหม็นขี้หน้าควยตูขาวมโนไอ้เหี้ยควยเพชรเลือดไอ้สัตว์กูให้ได้แค่พวกแบบพวกเพชรไม่มีค่าเนี่ยโดนกูแทงดิโดนกูแทงดิอู้ไม่สวนเลยควยเหี้ยหัวขาวเหี้ยงอกไอ้แก่ตายควยกระจอก
เฮ้ยเขามาเอาศพเพื่อนกลางถนนเยอะนะมาหน่อย
ซีซั่นอะไรของมึงไอ้เหี้ยแก๊งมึงแตกมึงหลอนคุยแล้ววะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้กูโดนอะไรเนี่ยโอ้
โคตรขยะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอูเลือดไม่ไหนวะไอ้เหี้ยอูเลือดไอ้ควยเหี้ยไพ่โน่ไอ้สัตว์ไอ้ควยโดนรีเวิร์สเนี่ยควย
เผื่อ
ไอ้เหี้ยติ๋ม
เออสวยสวย ขยะไอ้เหี้ยมึงไปชนะพวกกูตอนไหนมึงแพ้ไอ้เหี้ย มึงชนะพวกกูตอนไหน
ไม่แตกเลยเฮียผมไม่มี
ไหนไหนสัตว์เสียหายไปไหนไอ้เหี้ยเสียแต๋วไอ้
โคตรขยะ
ไอ้เหี้ยแต๋วไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เหี้ยแต๋ว
เฮ้ยย้ายศพย้ายศพย้ายศพ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบไปหาไอ้แต๋วไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟังกูย้ายศพหน่อยดึงย้ายศพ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 
มึงอะไรของเอ้ยมาแลนด์นี้เร็วๆดิใครยังไม่มามันย้ายศพไปไหนก็ไม่รู้
เอาศพเขาออกด้วย
มึงเอารถมึงอยากเล่นกับศพ
ดีไหมชูหน่อย
มีชูอยู่มานี่มานี่มานี่
วางเลยวางเลย
มานี่วาง
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายอีก
มันหายไปไหนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเด็ก
มึงเอาศพด้วยนะมึงเล่นบนรถได้ปะมีใครมีรถปะไปเบิกรถไปหาอันนี้ดิ เอาศพออกดิเอาศพออกมันเอาศพไปตรงตู้แดงอีกแล้วมันเอาศพไปตรงตู้แดงเห็นปะตู้แดงตู้แดงตู้แดงในแลเราสองสามศพเลยเต็มเลยมึงไปเอาศพก่อนมึงไปเอาศพเพื่อนก่อนมึงไปตามศพเพื่อนก่อนมึงไปตามศพเพื่อนก่อน
ก็บอกทีวีข่าวได้แล้วเนี่ยทีวีข่าวแล้ว ทีวีข่าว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 
คุยอะไรสัตว์
เอ้ยไปไหนเอ้ยไปไหนเอ้ยมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหน
โคตรขยะ
เพื่อนด้วย
ไอ้ที่นี่อยากเล่นอะไรเรียนไม่บอกกู
ที่ชุบกูหมด
ควาย
ตบพี่อะไรของ
กูอ่ะเหี้ยเป็นเหี้ยละ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอะสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรตอบกูดิ
มีเด็กอะไร
เลข
เฮ้ยมึงมารวมเล่นในแลนด์ก่อนดิโหล
พี่เพื่อนออกมาหยิบมาได้หนึ่งคนแล้ว
เอาศพออกดิ
อันนี้เข้ามาเรียนนี้เข้ามาเรียนเลย
รถออกเลยตบรถออกเลยรถออกเลย ทีวีข่าว ทีวีข่าวได้นะ
เหลอพี่ใส่กรอบก่อนพี่ใส่กรอบก่อนพี่
คุยเสียงไม่แตกคุยอะไรมันก็เลยเสียงกูเหรอไอ้สัตว์ให้คุยเสียงไม่แตกแล้วคุยอะไรอ่ะ
คุยอะไรอ่ะไอ้สัตว์คุยอะไร
มึงดึงศพมากลางถนนเหมือนเดิมด้วยดึงศพมากลางถนนเหมือนเดิมด้วย
สวยเบล สวยนี่มา
โง่สุดใน STAR TOWN แพ้ทุกแก๊งแพ้ทุกอย่าง
ไม่ไหวนี่หว่า เราคือ DMH เจนนี้ไอ้คุยไอ้คุยไอ้เหี้ย กระตุกกันหน่อยกระตุกกันหน่อยกระตุกกันหน่อย
ปล่อยมันเรายืนเยอะ
คุยเสียงกูแป๋วแล้วคุยอะไรมึงสะดิดสะดิ้งเหรอไอ้คุยฮะไอ้กรวย
เสียงน้องกูติ๋มจะจิ้มน้องกูเฉยเหรอไอสัตว์นะยกกระป๋าไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถมันเยอะ
เฮ้ยมึงถือศพมาถือศพถือศพ
กูเสียงแบบนี้ขอถ่ายรูปเช็คอินนะครับขอถ่ายรูปเช็คอินหน่อย
มาตามมา
หยิบสไปร์ครบทุกศพหยิบสไปร์
มาดีไอ้สี่แยกเนี่ย
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งมันมาเล่นมันไหวป่ะ
เป็นเฮียอะไรเล่นไม่ได้อะ
อัดไว้เลยมึงอัดไว้เลย
อัดไว้เลยเฮียโคตรร้องชิบหายเลยมันเป็นเฮียเล่นไม่ได้ไม่ใส่ชุดแก๊งอะ ฮะ ร้องดิ
ศพเพื่อนนะคนนึง
ไม่เข้าใจไอ้เฮียเรื่องเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูอย่างงงเลย เล่นเลย ชิวๆไอ้เฮียเล่นไปเลยน้อง เพื่อนตายหาหมดแล้ว
ศพก่อนนึงศพก่อนเออ
ไอ้เหี้ยนี่มันด่ากู
เอาสบองสบองเอาสบ
เอารถมันออกเดี๋ยวรถมันออกเดี๋ยวเอ้ยมึงเอารถมันออกดิ
โคตรขยะเลยเฮีย
เอ้ยย้ายศพเดี๋ยวย้ายศพเอ้ยย้ายศพหน่อย
ไม่ต้อง
บอกว่าไม่ชอบที่หน้ามึงไอ้
กับป่าไอ้เหี้ยกล้วยเหี้ยกับป่าไอ้เหี้ยเหี้ยกับป่า
จะอยู่ไหน
เดี๋ยวรอบนี้มึงได้สังง่องแน่ไอ้เหี้ยปีควยเดี๋ยวมึงอะได้สังง่องไอ้เหี้ยปี
ไอ้เหี้ยสภาพเล่นงี้เล่นขี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขาวมโน
ถือต่อไปถือต่อไปถือต่อไป
ขาวมโนไอ้ควายเหี้ยกับป่าไอ้เหี้ยหัวสนามหญ้าไอ้เหี้ยควาย
ตั้มไอ้เหี้ยไม้สกินโนสกิลไอ้ควาย
โทษครับพี่ชาย
แต่เสียงแป๋วแล้วมันจะดิ้น
ไม้สกินโนสกุลแล้วเป็นควยอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้กูตัวอัปลักษณ์
อิจฉาเหรอ
ควย
เหี้ยกับป่าแก๊งไอ้เหี้ย
ควยควย
เฮ้ยกูเองน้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 อง
มึงไม่กล้าลงเลย
เวง
ไอ้เหี้ยถามมาได้ถามว่าได้หมดเก่งด้านไหนแล้วตัวมึงเก่งด้านไหนวะไอ้เหี้ยมึงเอากูป้าตัวถามมาถามว่าได้หมดเก่งด้านไหนมึงลองกับกูเป้าไอ้เหี้ย
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
เอาหน่อยเป้าไอ้เหี้ยมึงเก่งด้านไหน
เหี้ยมึงอะมีเหี้ยอะไรก็กลัวไอ้สัตว์
จ่อไอ้เหี้ยคุยมึงยังพันธมิตรอยู่เลยไอ้เหี้ยกา
ไอ้แกงนี้ไหมที่โดนกูอุ้มแพทที่แล้วซีซั่นแรกหายของหาย
โอ้ยเหี้ยอยากกาก
ซีซั่นหนึ่งก็โดนเนี่ยซีซั่นสองมือคงแตกอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรของมึงวะเหี้ย แก๊งมึงแตกกันแล้วก็ขายกันเองไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยมีปัญหาเรื่องของไอ้ควย
ควยเหี้ย
ฮะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยหัวชมพูได้สังง่อง
ไอ้เหี้ยลำพังแก๊งว้าวไอ้เหี้ยปิดปลายซีซั่นไปไหนวะไอ้เหี้ย
เลย
ควยแก๊ง
สบาย
ย้ายไป
สบาย
ที่ไหนอะ
สัตว์มีใครเด้งไหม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 
เหี้ยกูมาแค่สองคนใน
กูบีบจมูกด่าได้เสียงกูเป็นเหี้ยฮัลโหลไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ยเดียมเรือได้ควย
มีอะไรเด้งมาออกฟองยูซี่มีอะไรเด้งมาไอสัตว์บ้านฟองรู้กันเว้ยกับน้อง
ไอ้คุย
สองปียังเหมือนเดิมนี่หว่ากระจอกไอ้เหี้ยแก๊งกาก
ของปียังเหมือน
กัปตันครับผมเชียร์พี่นะ
ไปชนะไปชนะไปอะไรล่าสุดวะกูโคตรแบบอยากจะรู้จริงๆนะ มึงเจอกูล่าสุดตอนไหนมึงแพ้ไม่ใช่เหรอ มันไปเอามาจากไหนวะ ไอ้เหี้ย มีปัญหาเดี๋ยวมันก็ใส่ตัวกันเองอีกล็อกไอ้เหี้ย
อยู่ที่พี่
ยังไม่หมด
วางเลยครับวางเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุยไม่มีของ
เดี๋ยวก็ซัวกันเอง
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อะไรของแม่งแก๊งแม่งอะไรของมันซีซั่นหนึ่งอะไรของมึงแก๊งมึงไม่ได้ไปดีนะไหนเหี้ยแก๊งมึงแตกนะมึงรู้ป่ะน่ะ
ได้แหละครับ
อะไรของมึงมึงมาพูดมาโม้ story ขี้ฟันอะไรของมึงวะ ห่วย เท่าที่กูจำความได้นี่คือแก๊งมึงแตกเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญหากันเรื่องรถหรือว่ามีปัญหากันเองเยอะไม่ใช่เหรอ ถูกปะ กูเชื่อเลยไอ้เหี้ย โวย อะไรวะ ใครมาเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ยติ๊กถูกเต็มเลยพี่องค์พี่อาร์ตไอ้เขือ เออโดนเนี่ยยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอย่างงงเลยอะไรของมันไปอะไรกันมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้65ลบไปเลยบู65ไม่ต้องไป ถ้าเคสขึ้นตรงนั้นเราไม่ต้องไปเลยนะเราลบได้เลย
ถามว่าทำไมต้องด่าเรื่องอดีตก็มันมาด่าเรื่องอดีตเนี่ยมันมาพูดเรื่องอดีตให้ฟังก็เลยด่าก็เลยย้อนความจำมันหน่อย งงจัดเลย